โอเคครับแม่เดี๋ยวผมไปซื้อมาให้ ลุงครับผมขอเนื้อซอมบี้หนึ่งอันครับ เลือกเอาเลยไอ้หนู อันนี้ใช่ไหมครับ ไม่ได้ โอ้ไม่ทั้งนั้นไม่เป็นไร อันนี้ใช่ไหมครับ โอเค
ครูแม่โกรธมากเลยนะขอบอกลูกนักแข่งคิดเลขเร็วแต่ว่าตกรอบ
อันนี้ใช่ไหม
ดูโจทย์สิให้แค่10 วินาที
ใช
แล้วใครจะทำทันแบบนี้
่ครับ
ใจเย็นครับแม่10วิก็คิดทันและก็เคียง100แบบนี้คูณกันเอา100ตั้งแล้วลบกันเลยจ้า100ลบ 90 100 ลบ 95 100ลบ97เหลือ3
เออครับแม่มาแล้ว
100ลบ95เหลือ5จับ3กับ5มาคูณกันได้15เขียนไว้ด้านหลังนำ97มาลบทะแยงก็คือลบกับ5แน่ๆลบเหลือ92เขียนไว้ด้านหน้าตอบเลย 9,215
งั้นข้อนี้ก็คงง่ายจังจับลบกันเลยเอา100ตั้งได้3กับ6แล้วจับมาคูณกัน6 3 18เขียนไว้ด้านหลังแล้วจับ97ลบทะแยงกับ6ได้91เขียนด้านหน้าคือจบ97คูณกับ94ได้ 9,118 แค่ครูแม่โกรธมากเลยนะขอบอก
แฟนใหม่ของเมเดน ธงชาติไทย